วันนี้พวกเรา POP ก็มาถ่ายโปสเตอร์สำหรับงานใหญ่ของ POP อีกงานหนึ่งนะครับ
มีทั้งโยคีเพลย์บอย Friday นะฮะ แล้วก็มีทั้ง POP รวมถึง Two Days Ago Kid ครับ
คอนเซ็ปต์ของการถ่ายโปสเตอร์ก็เป็นชุดสปอร์ตกีฬานะครับ ก็เขินๆเหมือนกันนะใส่ชุดกีฬากับเพื่อนๆ ก็สนุกดีครับ
ต้องอย่างนี้ทำงานต้องอย่างนี้ จริงๆแล้วกีฬาฟันดาบกับพี่เนี่ยแทบไม่รู้จักกันเลยครับ
Friday นะครับเป็นธีมเกี่ยวกับ
เทนนิส
เทนนิสครับ ก็สนุกสนานมากแรกๆก็ ยังฝืดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ย หลักๆ แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นกีฬา
ครับผม
ก็เลยต้องไปดูวิดีโอเอา
เคยแต่ดูสาวๆตีเทนนิส
เทนนิสหญิงดูตลอด <laughs> ดูตลอด
ชายผมไม่ดูอยู่แล้ว
CONCERT ครั้งนี้นะครับจะเป็น CONCERT ที่ชื่อว่า Circles of Friends นะครับ เป็น CONCERT ของการรวบรวมเอาศิลปินก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ POP แต่เป็นวง Two Days Ago Kids Friday The Boy ก็แล้วก็ Yoki Playboy
มันเริ่มต้นจาก ความคิดที่ว่าพวกเราทั้งหมดทุกคนเลยเนี่ยเป็นเพื่อนที่เริ่มเล่นดนตรีเข้าวงการมาพร้อม ๆ กัน แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่รวมตัวกัน แล้วก็จัด CONCERT ที่เราได้เล่นดนตรีพร้อมหน้าพร้อมตากันสักครั้งหนึ่งจริงๆสักทีเลย
สำหรับวง Friday แล้วเรามักจะคุยกันมากกว่าเพราะผมมาอยู่ห่างไกลกว่าเพื่อนๆ ผมย้ายไปอยู่เชียงใหม่ครับ นี่ก็เป็น เกือบจะเกินครึ่งปีนะครับที่ได้กลับมาเจอกันพร้อมหน้า 3 คนนี้นะครับ
ก็วันนี้เป็นวันที่พวกเราได้มาเจอกันอีกนะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมกันอย่างดีเพราะไม่ได้เจอกันมาก็2 ปีแล้วนะครับใช่ไหมเร็วเนอะ
ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ย รู้จักแล้วก็สนิทสนมกันมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่า CONCERT ครั้งนี้จะเป็น CONCERT ที่รวมเพื่อนสนิททุกคน มีโอกาสจะได้มาเล่นดนตรีด้วยกัน แล้วก็ อยู่บนเวทีพร้อมกันหมดทุกคนน่าจะเป็น CONCERT ที่สนุกมากครับ
ตั้งใจกันตั้งแต่โปสเตอร์แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องในตัวงานนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะว่าจะสนุกหรือไม่นะฮะ
จริงๆมันมีมุกง่ายๆอันหนึ่งก็คือพวกเราบางคนอยู่วงนี้ บางคนอยู่วงนี้ บางคนสลับวงกันเล่น กลายมาเป็นเขาเรียกว่าวงเวียน ซึ่งมันกลายเป็นชื่อ CONCERT นี่เองก็คือ Circle of Friends ก็เจอกันวันที่
11 ครับ
11
เดือน 11 นะครับ
เอาใหม่ เจอกันวันที่
11 ครับ
เดือน 11 พารากอน
2558
เอาใหม่ แล้วเราไปเจอกันวันที่ 11
ครับ เดือน 11 นะครับ
ปี 2558 ครับ
พารากอนฮอลล์
พารากอนฮอลล์
ไม่ได้เลย
เอาใหม่
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะวันที่ 11 เดือน 11 ปี 2515 ไม่ใช่
58
ปี 2000 แกล้งมันไม่ทำเหมือน
สุดแล้วคือที่สุดของสุดแล้วไม่มีใครเทียบกับเธอ